ถอยไป อย่าเอาเนื้อตัวสกปรกมาใกล้รถห้าสิบล้านของฉัน
ขอโทษครับท่าน ผมแค่จะช่วยเก็บขยะที่ขวางทางล้อรถให้ครับ
ขยะมันก็ควรอยู่กับขยะอย่างแกนั่นแหละ อย่าสะเออมาทำตัวเป็นพลเมืองดี
อุ๊ย กลิ่นอะไรน่ะ กลิ่นคนจนนี่มันแรงจนหายใจไม่ออกจริงๆเลยนะคะบอส
คนเราวัดกันที่ค่าของเงิน หรือวัดกันที่ค่าของความเป็นคนกันแน่ครับ
วันนี้บริษัทอสังหาสหาหมื่นล้านจะมาเซ็นสัญญา ทุกคนเตรียมตัวต้อนรับประธานใหญ่ให้ดี
นั่นไงคะบอส รถลีมูซีนคันยาวมาจอดแล้ว ประธานใหญ่ต้องรวยระดับโลกแน่ๆ
ขอโทษที่มาช้า พอดีเมื่อเช้าผมเจออุบัติเหตุขยะขวางทางนิดหน่อยครับ
คะ แก เป็นไปไม่ได้ แกคือประธานบริษัทเทวากรงั้นเหรอ
โลกนี้ไม่มีใครต่ำต้อย ถ้าหัวใจเขาไม่ต่ำตามคำดูถูกของคนอย่างคุณ
ดิฉันขอโทษค่ะท่านประธาน ดิฉันมันตาถั่วเองที่มองคนแค่ภายนอก อย่าไล่ดิฉันออกเลยนะคะ
สัญญาฉบับนี้ผมจะไม่เซ็น เพราะผมไม่ร่วมงานกับคนที่ดูถูกคนอื่นเป็นอาชีพ
ทำไม ทำไมฉันถึงทำลายอนาคตตัวเอง เพียงเพราะแค่ความสะใจที่ได้เหยียบย่ำคนอื่น
ผมไม่ได้ร่ำรวยเพื่อที่จะเหยียบย่ำใคร แต่ผมรวยเพื่อที่จะไม่ต้องมีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังเหมือนผมในวันนั้น
จำไว้นะครับ เกียรติยศไม่ได้สร้างจากเงินทอง แต่สร้างจากวิธีที่เราปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน